โย่สวัสดีท่านด้วยนะคะพบกับ Ryu Time Creator วันนี้เราอยู่กับเกม Eye the horror game แต่เป็นในเวอร์ชันเก่าของใน พี ซี เนาะ ในเวอร์ชันเก่ากับมือถือจะต่างกันค่อนข้างมากพอควรเลยนะ ชิโอ้โหหูฟังแทบจะ หูแทบจะแตก อันนี้เราจะอยู่ในโหมด normal นะ เก็บแค่ ยี่สิบ ถุงเนาะ อืม ทำการงัดบ้าน เจอถุงเงินละหนึ่ง เจอแล้วอีกหนึ่ง เจอกุญแจห้องใต้ดินแล้วอีกหนึ่ง ได้ตาละหนึ่ง แวะเข้าห้องก่อน โอเค stage clear ตรงนี้ถุงเงิน ไม่มีอะไรใช่ไหม ไม่มี โอ้โห มาแหละเสียงขนาดนี้ โอ้โห เสียงเจ๊แก่ร้องเพลง ไปแล้วไปแล้ว นั่นไงถุงเงิน กลัวพลาด กลัวพลาด กลัวจะพลาด อุ๊ย นั่น นั่นจ่า ตาของเธออยู่ตรงนี้ใช่ไหม ขอโทษที่เล่นมุกได้ไหม มันก็ขยันมาจังนะเธอ เธอก็ขยันมาไปไหม ไปยัง ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว แล้วมันก็ขึ้นมาอีกแล้ว ไปไหนแล้ว ฮะ ไปยัง ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว จังหวะนี้ จังหวะนี้ ซิทคอมวิ่ง ไปแล้วจ้ะ ไปแล้วจ้ะ ไม่อยู่แล้ว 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 เอ้ย เฮ้ย ได้แล้ว ได้แล้ว ฮู้ ชีวิตมันดิ้นรนจังวะ มาแล้ว เธอมาไวมาก ถ้าของสั่นนะ แปลว่าตัวเธอมาเนาะ ทุกคนสามารถเล่นในมือถือได้นะ แต่ว่าในมือถือจะสว่างกว่านี้ แล้วก็มี option ใหม่ๆมาเยอะ ค่อนข้างเยอะมากเลยนะ แต่หลังจากที่ ไปลองเล่นมาแล้วนะ ไปละไปละ อุ้ยตกใจแม่ไหม เอิบ เอ่อ ใน Roblox เนี่ยจะเป็น Eye the Horror Game เป็นเวอร์ชันเก่าก็คือเวอร์ชันนี้นะ เลยค่อนข้างจะจำตำแหน่งของมันได้ค่อนข้างได้อยู่นะ ไปยัง โอเค โอเค อยู่ชั้นใต้ดิน ชั้นใต้ดิน แล้วก็ ฟ้าผ่า มันฟ้าผ่าขนาดนี้เลยเหรอ ถามจริง มันฟ้าผ่าขนาดนี้เลยไหม ตอนเล่นอะ โอ้ หัวใจแทบวาย ตัวเธออยู่ไหนเอ่ย ตัวเธอยังไม่ขึ้นมาเลยนะเนี่ย อืม เราคงต้องอยู่ตรงนี้แหละ ตัวเธอยังไม่มาเลย โอเค มาละ มาละ แล้วน่าจะขึ้นมา เชื่อปะ เราจะไม่ใช้ตานะ เราจะรอ มาแล้ว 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 โห ไปยัง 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 เฮ้ย เดี๋ยว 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 ไม่เสียง ไม่เสียง อ่า ตรงนี้เป็นห้อง มันจะเสี่ยง มันก็เสี่ยงอยู่นะ คือมันก็เสี่ยงอยู่อะ พอละ พอละ
Run.
ไม่อยู่แล้วจ้ะ ไม่อยู่แล้วจ้ะ บอกแค่นี้แหละ ไม่อยู่แล้ว ไปแล้ว เหลืออันเดียว เหลืออันเดียว โอ้โห อันนี้นี่นี่เจอแล้วเจอแล้ว เออ ทีนี้ก็รอเจ๊แก ไปข้างบน ซึ่ง เจ๊แกจะไปตอนไหน ประเด็นอยู่ตรงนี้
A few moments later.
ทีนี้มีมีตา มีตา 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 ฟ้ามีตา รู้จักเปล่า ลงไหมอะ ขยันลงจริงๆเว้ย คนนี้นี่ ขยันลงจริงๆเว้ย มาข้างล่างชัวร์ ชัวร์ป้าบ ชัวร์ป้าบ ไม่ต้องสืบ ไม่ต้องกล่าว ไม่ต้องอะไรทั้งนั้น รู้ทันที
Uh.
มาแล้ว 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 เจ๊แกอ้อม เจ๊แกอ้อม จังหวะนี้วิ่งวิ่งวิ่งออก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  อ้าวได้แล้ว ฮ่า ออกได้แล้ว ฮู้ นี่แค่บทยี่นี่แค่บท normal จะตายแมวอยู่แล้ว โอเค โอเคนะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะคะ สำหรับใครที่อยากจะเล่น Eye the Horror Game แนะนำว่าให้ไปเล่นในมือถือจะดีกว่านะ เพราะว่ามันค่อนภาพมันค่อนข้างจะสวย แล้วก็มีลูกเล่นอะไรต่างๆ มีปริศนามากมายให้ไขเนาะสำหรับ Eye the Horror Game โอเคนะ ไปแล้วเจอกันใหม่ part หน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ